ต่อไปขึ้นตัทธิตที่6สังขยาตัทธิตออกเสียงแบบไทยก็ว่าสังขยาไปอย่างนั้นแหละ สังขยาตัทธิตนี้ ก็จะใช้ควบคู่กับปูรณะสังขยาที่เราเรียนผ่านมาแล้วย้อนคืนไปดูสังขยาที่เป็นปูรณะสังขยาในหน้า 84เปิดย้อนไปหน้า84ปูรณะสังขยา คำที่นับให้เต็มหรือนับตามลำดับ ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เป็นต้น เนี่ยคำทั้งหมดในตางกลางปูรณสังขยาเนี่ย ผ่านการเป็นตัทธิตมาก่อนแล้วจึงจะมาเป็นปูรณสังขยาอย่างนี้ ดังนั้นปูรณสังขยาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัทธิตนะเป็นตัทธิต เพราะทุกตัวปูรณสังขยามีปัจจัยแล้วเรียบร้อยนั่นแสดงว่าผ่านการทำประกอบปัจจัยมาก่อน แล้วปัจจัยเนี่ยก็ใช้คำว่าเต็ม ดังนั้นปูรณสังขยาและปูรณตัทธิตจึงมีความเกี่ยวข้องกัน กลับมาที่ปูรณตัทธิต สังขยาตัทธิตไม่ใช่ปูรณตัทธิตมาที่สังขยาตัทธิต สังขยาตัทธิตนี้บางอาจารย์ท่านเรียกว่าปูรณตัทธิตเพราะอะไรเพราะปูรณศัพท์ถูกลบไปส่วนตัวสังขยายังอยู่ สังขยาตัทธิตใช้ปัจจัย6ตัวคือติยะถะมะถะอีกะ แทนปูรณะแปลว่าเต็มหรือแปลว่าที่ เต็ม1เต็ม2เต็ม3หรือที่1ที่2ที่3ยกตัวอย่าง ในที่นี้ที่1ไม่มีถ้ามีก็เป็นนู่นสังขยา ที่เป็นสังขยาล้วนๆแปลว่าที่1ที่1ก็คือ ปฐมะ เพราะว่าปฐมะที่แปลว่าที่1นั้นน่ะคำว่าปฐมะไม่ได้มาจากเอกสังขยา แต่มาจาก ตั้งอยู่ในอันดับต้นตั้งอยู่ในอันดับแรกเป็นปฐมะมาจากปะถะนั้นแล้วก็ลงมะปัจจัยเหมือนกัน แต่ไม่เป็นปุรณตัทธิตนะถ้าที่หนึ่งนะเอาตั้งแต่ที่สองขึ้นไป ดังนั้นในที่นี้ท่านจึงมีอุทาหรณ์ตั้งแต่ที่สองขึ้นไปดูตัวอย่างทวินนางปูงกระโน ปูงกระโนแปลว่าเต็มทวินนางแห่งสอง ทั้งหลาย เต็มแห่งสองชื่อว่าทุติยะแปลว่าเต็มสองหรือที่สอง เต็มสองหรือที่สอง เคยได้ยินเจ้าลัทธิปูรณกัสสปะไหม เต็มที่เท่าไหร่ เต็มที่100มีตระกูลเศรษฐีอยู่ตระกูลหนึ่ง มีคนใช้ในบ้าน99คน ในคนใช้ทั้งหมดนั้นมีครอบครัวหนึ่งใน99คนน่ะ คลอดบุตรชายออกมาหนึ่ง ครบคนที่100พอดี เศรษฐีก็เลยเรียกชื่อเด็กเกิดใหม่ว่านายปูรณะ แปลว่าคนเต็ม เต็มร้อย ดังนั้น ถ้าขานชื่อว่านายปูรณะหมายถึง100คนหรือคนเดียว คนเดียวเท่านั้น การนับปูรณะสังขยาเหมือนกัน คำว่าเต็มแห่งสองนั่นหมายถึงอันคันที่สอง คนที่สองสิ่งที่สองไม่ใช่หนึ่งและสอง หมายถึงสองอย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้านับปกติสังขยาว่าสองนั่นหมายถึงเอาหนึ่งและสองด้วย แต่ถ้านับปูรณะนับว่าสองนั่นหมายถึงสองอย่างเดียวหนึ่งไม่เกี่ยว เด็กชายปูรณะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น เพราะเกิดมาเป็นคนที่เต็มร้อยพอดีนี่แหละไปไหนมาไหนเขาก็ยกย่องให้เกียรติแม้แต่เศรษฐีแท้ๆยังไม่ใช้ให้ทำงานหนักเลย เพราะถือว่าเป็นคนที่เกิดมาเต็มเป็นมงคล เป็นคนมงคล ไปไหนมาไหนก็ ถือว่าตัวเองในพิเศษ ก็เลยกลายเป็นคนขี้เกียจ จะบอกว่าสันหลังยาวก็จะเกิน <laughs> กลายเป็นคนขี้เกียจ วันหนึ่ง ปูรณสังขยาเนี่ย ไปทำงานพลาด เจ้านายตี เขาไล่จับเอาไว้ นะถูกดุไล่จับเอาไว้จับผ้าจับผ่อนได้สลัดผ้าวิ่งหนีเลย หนีไปอยู่ในป่า เบื่อจริงแล้วว่าบ้านทาสไม่อยู่แล้วไปอยู่ในป่าเงื่อนเงื่อนเป็นชีเปลือย ตอนนี้เขาดึงผ้าหมดแล้วนี่ เป็นชีเปลือยเป็นพวกชีเปลือยอ่ะ พวกอเจลกะนะ อยู่ในป่าผู้คนมาเห็นอุ้ย คนนี้เปลือยผ้าเปลือยผ่อนนี่แสดงว่าหมดกิเลสแล้ว แสดงว่าเป็นคนหมดกิเลสแล้วเนี่ยไม่อาย คนนั้นก็หมดกิเลสคนนี้ก็หมดกิเลสไอ้ลือเรื่องอย่างเงี้ยมันเร็ว แป๊บเดียวคนทั้งเมืองแห่แหนกันมาเครื่องสักการะบูชาสารพัด เขาก็เลยพึงพอใจว่าอ๋อ ที่เราได้เครื่องสักการะบูชาอย่างนี้เพราะไม่นุ่งผ้านี่เอง ตั้งแต่นั้นมาจึงไม่ยอมนุ่งผ้าอีกเลย แล้วก็กลายเป็นเจ้าลัทธิชื่อว่าปูรณกัสสปะ ในเจ้าลัทธิหกอ่ะจำได้ไหมครูหกอ่ะ พวกเจรกะยังมีอยู่ ทุกวันนี้ก็เป็นพวกตระกูล ลัทธิมหาวีระ ที่เมืองปาตลีบุตรนะ ดังนั้นคำว่าเต็มแห่งสองหรือที่สองนี้หมายถึงตำแหน่งที่สองเท่านั้นที่หนึ่งไม่เอา ได้รูปว่าทุติโยนี่คือลงติยปัจจัยโดยอาเทศทวิศัพท์นะเป็นทุ ทวิเป็นทุ ติยปัจจัยก็เป็นทุติโย ทวิมาจากสอง ต่อไปตินนางปูงกระโนตติโย ลงติยปัจจัยเหมือนกันติสังขยาเป็นตะ ติเป็นตะแล้วก็บวกติยปัจจัยจึงเป็นตติโย ที่สองหรือเต็มแห่งไอ้ที่สาม ที่สามหรือเต็มแห่งสาม เต็มสามที่สามชื่อว่าตติโย เอาดูต่อไปจตุนังปูงกระโนจตุโถ เต็มแห่งสี่ ศัพท์เดิมคือจตุลงถะปัจจัยแล้วก็มีซ้อนตะมาหนึ่งตัวตะที่มีจุดนั่นคือซ้อนมาละด้วยวิธีของสังโยค เป็นจตุกับถะซ้อนตะด้วยเลยอ่านว่าจตุถะ ลงสี่เป็นโอเป็นจตุโถแปลว่าที่สี่ หรือเต็มสี่ ปัญจนังปูงกระโนปัญจโมลงมะปัจจัย ปัญจะกับมะก็เลยเป็นปัญจโม เต็มห้าหรือที่ห้า ต่อไปฉันนางปูงกระโนฉัตโถ ลงถะปัจจัย นะลงถะปัจจัย เต็มหกหรือที่หกชื่อว่าฉัตโถ ลงถะปัจจัยแล้วศัพท์เดิมคือฉะสังขยาใช่ไหมซ้อนตะตวตักมากับจุดซ้อนตะหนึ่งตัวเลยเป็นฉัตถะ เคยได้ยินไหมฉัตถะ เช่นฉัตถะสังคายนา สังคายนาครั้งที่หกที่ประเทศพม่า ต่อไปเอกาทสันนังข้ามไปนะที่7ที่8ที่9ไล่ไปตามลำดับนั่นแหละ ไปลัดเอาที่11เลย เอกาทสันนังปูงกรณี ปูรณีเต็มเอกาทสันนังแห่ง11เอกาทสีชื่อว่าเอกาทสีนั่นคือดิถีแปลว่าวัน วันขึ้นแรมดิถีที่11ก็คือ แรม11ค่ำขึ้น11ค่ำ และสุดท้ายเทวปริมานานิเอตัสสาติทวิโก ลงกะปัจจัย ปริมานานิปริมาณทั้งหลายเทวสองเอตัสสะแห่งสิ่งนี้ อิติเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงชื่อว่าทวิโกแปลว่า ปริมาณสอง หมายถึง มีสองอย่าง เช่นหมวดสอง แปลว่าหมวดสองก็ได้ กองมีปริมาณสองชื่อว่าสองเช่นหนังสือกองนี้มีสองเล่มนี่ไงเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าทวิกะ ถ้าสามเล่มก็ติกะสี่เล่มก็จตุกะปันห้าเล่มก็ปัญจกะ อย่างเช่นปัญจกะกรรมฐานกรรมฐานมีหมวดห้า หมวดนี้มีห้าอย่างเกสาโลมานะขาทันตาตะโจอย่างเนี้ย เพิ่มกะปัจจัยก็จะแปลว่า หมวดหมวดกองกองกลุ่มกลุ่มหมู่หมู่ หมายถึงว่ามีการนับเท่านั้นเท่านั้นฮะ
ไม่ใช่ทุ
อ๋อ ไม่เป็นทุโกไม่เป็นทวิโกใช่ไหม มีครับทุโกก็มีครับทวิกะทุกะติกะมีครับทุกะก็มี หมดแล้วสังขยาตัทธิต ลงปัจจัยกี่ตัวนะ6ตัวรู้ไหมพอเห็นปุ๊บรู้ไหมว่ามันตัวไหนลงปัจจัยไหน ตัวสังขยาทั้งหมด ที่ไม่ใช่หนึ่งนะ ตั้งแต่2ขึ้นไปเรื่อยเนี่ยนำมาใช้เป็นปุรณะสังขยาที่เป็นสังขยาตัทธิตเนี่ยได้ ทำได้ที่1ที่2ที่3แล้วแต่มีจำนวนเท่าไหร่ อย่างเช่นเราจะบอกว่าปีที่อะไรอย่างเนี้ยวันที่เดือนที่